ขึ้นเนี่ย
อ่า
อืม
อะไรมีมวยเหรอวะเนี่ย
หนาตัดดนตรีหรือเปล่ามีการแสดงเหรอ
โจ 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 เชื่อ นี่นะครับอืม เรานะก็จะแก่แล้วนะครับเราก็จะไปฆ่ามันนะฮะ เพราะว่าแกมันเป็นอะไรที่ดี เวลาเราฆ่าเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถย้อมสีมันได้เลย ผมขอเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งไปหาตัวครับ ครับเป็นซะ นะครับขนแกะอันนี้ได้ด้วยนะครับ
ไป เออยังไม่เห็นมาเลยอ่ะเดี๋ยวบ้านอ่ะ
อ้าว เนี่ยลงป่าลงด้วยแล้วเนี่ย
แต่ผมต้อง
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวก็ไปมาแป๊บเดียวก็ไปมาแป๊บเดียวก็ไปมันนี่เนี่ย
ไม่เลยนะครับ
โอ้
ผมวางผิดนะครับ
คืนก่อนไปก็ตนกมา นี่ว่าไปก็ต้องทานนี่มั้ง
ผมเผาไปเลยนะครับ และตอนนี้ ผมยังไม่เจอแกะเลย ขอให้เจอแกะ ตอนนี้ผมตก และตอนนี้ ผมกำลังขุดดิน
แต่พวกที่มันเจ๊มันคิดไปไม่ได้เลยโอ้โห
และตอนนี้กำลังครับตกครับ ครับมันเสือทั่วหิน ก็ทุบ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 ไปเลย เอาดินเยอะๆเลยเพราะ ต้องคลานดินมาก อันนี้กำลังวิ่งจุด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  เอาถ่านมาแล้วก็ครับพอสี่อันได้เป็นสิบหก
ว่าหาย
นะครับ พี่
โอ้ยก็ขึ้นรถ
ชั่ว ผมขอรอหินอีกหนึ่งก้อน
มันมาไม่เห็นรถทำไม่ได้
ได้นะครับ
พักไปได้
เอามันก็ได้แล้วผมก็ขุดไปเลย อ่าตอนนี้นะครับ ผมต้องการไม้ ไม้ แล้วครับเป็นสติ๊กแล้วก็ เย็ดแค่ ได้มาแล้วครับ อ่าตอนนี้นะก็ดังๆหน่อยนะเพราะว่า มีคนสตาร์ทเครื่อง รถ ไถนะครับผมก็จะขุดไปเลย ขุดไปเรื่อยๆนะจะเจออะไรก็ดีนะ อืม
ก็ได้หนาว อากาศมันสูงสูงแบบ
วางบนอยู่ด้วย
ฮะ
เลยนะครับ
หนาวแล้ว บนกันเลย บ้านเราไม่ใช่หนาวแค่
เผชิญความกล้าครับ เผชิญความกล้า เผชิญความกล้า
อะไร ไปเป่าไปเป่ามานั่ง เหมือนกันป่ะ เป่าเล่นเป็นป่ะ
เชดเจอเดรก อ้าว มีแค่นี้ จะ จัง ต้องมา เจอกัน
เชื่อมด้วยนะหน่อยก่อสปริงไม่ถึง เรียกขาตั้ง
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้